กลับมาที่จังหวัดสงขลานะคะ ที่มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ค่ะ ก็ได้จัดโครงการดีๆค่ะ เพื่อเป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยค่ะ นั่นคือการจัดโครงการหาดใหญ่เสวนาในชื่อที่ว่ากริชในวัฒนธรรมชาวไทยภาคใต้ค่ะ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ ทางมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ก็ได้จัดโครงการหาดใหญ่เสวนา ตอนกริชในวัฒนธรรมชาวไทยภาคใต้ จัดขึ้นที่อาคารศูนย์ประณีตศิลป์มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ค่ะ ซึ่งเป็นการจัดโครงการหาดใหญ่เสวนาขึ้นเป็นปฐมฤกษ์ สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็มีวัตถุประสงค์เพื่ออนุรักษ์สืบสานและก็เผยแพร่องค์ความรู้ทางด้านกริชในแง่มุมต่างๆค่ะ พร้อมกันนี้ก็ได้มีการจัดแสดงกริชที่มีคุณค่าทางด้านศิลปกรรม และเก่าแก่โบราณจากนักสะสมกริช เพื่อสร้างเครือข่ายผู้ที่สนใจนำไปสู่ความรู้ความเข้าใจในเชิงวิชาการมากขึ้นค่ะ โดยได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒินะคะมาเป็นวิทยากรภายในงานหลายท่านค่ะ อาทิอาจารย์พิชัยแก้วขาว ให้ความรู้เรื่องกริชจิเลบอน รวมทั้งมีการเสวนาเรื่องกริชในวัฒนธรรมชาวบ้านภาคใต้ โดยอาจารย์สมเจตนามุนีโมไน ช่างอรุณแก้วสัตยา และคุณสมพงษ์พรหมณี นอกจากนี้ยังมีการแสดงบรรเลงดนตรีพื้นบ้านรองแงง โดยวงอัศลีมาลา และการแสดงนิทรรศการของนักศึกษาสาขาการออกแบบประยุกต์ศิลป์ ซึ่งได้รับความสนใจจากสื่อมวลชน และก็ผู้ที่เข้าร่วมงานในเสวนาครั้งนี้เป็นจำนวนมากค่ะ ทั้งนี้ฝ่ายศิลปกรรมวัฒนธรรม สำนักพัฒนานักศึกษาและส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม ของมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ค่ะ มุ่งหวังที่จะจัดงานดังกล่าวขึ้นทุกปี รวมทั้งจัดหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนเรื่องราวที่มีสาระและก็ประโยชน์ ความน่าสนใจด้านศิลปวัฒนธรรม มาจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ทางวิชาการ เพื่อสร้างเป็นข้อมูลสำหรับในการศึกษาค้นคว้าต่อไป